กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับปาล์มครับ ช่อง Renovate Cafe ครับวันนี้ ผมก็อยากมาทำโปรเจกต์อีกชิ้นหนึ่งเกี่ยวกับบอนไซก็คือเขาเรียกว่า ไม้เกาะหินนะครับ ก็คือการปลูกต้นไม้อยู่บนหินนะครับ แล้วก็มีดินอยู่ข้างล่างอันนี้คือตัวอย่างนะครับ เราขออธิบาย สั้นๆก็คือ ต้นไม้ที่อยู่บนหินก็คือการที่จะเลียนแบบธรรมชาตินะครับ เราจะเคยไปภูเขา ที่มันจะมีหินภูเขาหินนะครับเรามีต้นไม้แก่นๆที่ทนสภาพอากาศมาอย่างยาวนานนะครับเราก็จะจำลองสถานการณ์นั้น วันนี้ก็จะมานำเสนอตั้งแต่ เริ่มเตรียมวัตถุดิบนะครับคือต้นข้างหลังนี้ต้นนี้ มาจนเป็น ปลูกบนนี้แล้วก็เราก็เลยเอามาเทสดูก่อนนะครับเราจะปลูกประมาณบนยอดนี้แล้วให้ราก แผ่กระจายไปทั่วหินนี้นะครับแล้วก็ปลูกในกระถางแบบนี้แต่ก่อนที่เราจะทำอย่างนั้นได้เราก็จะต้องมา มีขั้นตอนเล็กน้อยๆนะครับแล้วก็ใช้เวลา เข้าไปหน่อยเพราะว่า ถ้าเราปลูกในหินเนี่ย สมมติเราปลูกในดินเนี่ยอาจจะใช้ เวลาแบบ6 เดือนนะครับกว่าไม้จะจบแต่ถ้าเราปลูก ในหินเนี่ย เวลาก็จะเพิ่มไปอีก เกือบเท่าตัวนะครับถ้า6 เดือนจบก็คือ รอใน หินเนี่ยอาจจะใช้เวลาปีหนึ่งถึง2 ปีนะครับแต่ว่าคือเราไม่ได้กะขนาดนั้นแต่ว่ากะแค่ ให้มันอยู่บนหินแล้วก็ พุ่งชูไปเลยเป็นคล้ายๆไม้บัณฑิตนะครับ แล้วก็ เป็น พยายามเอากิ่งเนี่ยตั้งฉากลงนะครับรูปจบก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคครับก่อนอื่นนะครับเราก็มาดู รากต้นนี้กันก่อนนะครับว่า เพียงพอหรือเปล่าที่จะมาทำเป็น ต้นไม้เกาะหินนะครับว่ารากยาวไหม ถ้าไม่ยาวเราก็จะต้อง เลี้ยงรากต่อให้มันยาวขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันพร้อมๆกันเลยว่าจะทำได้ไหม ต้นนี้เป็นต้นเดียวเป็นชุดเดียวกับที่เคยทำคลิปปักตอนกิ่งชำเพนน่านะครับวิธีการปักตอนแล้วก็อัปเดต นี่ก็ต้นนี้ใช้เวลาราวๆ 6-7 เดือนนะครับ นานเหมือนกัน เดินช้าอยู่เหมือนกันโอเคครับเรามาดูด้วยกันเลย นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ครับสภาพราก ก็ โอเคครับ ไม่ได้แย่แต่ว่าเราไม่รู้ว่าความสมบูรณ์จะเพียงพอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลย ก่อนอื่นก็ หาไม้แบบนี้นะครับเอาไม้ตะเกียบก็ได้ครับแล้วก็เหลาแหลมๆหน่อยเขี่ยดิน ตัวนี้ผมใช้ ตอนเพาะนะครับใช้ใบก้ามปูแล้วก็ ผสมกับแกบ แล้วก็ผสมกับขุยมะพร้าวด้วยนะครับ จะใช้ใบก้ามปูประมาณสัก2ส่วนแกบ1ส่วนขุยมะพร้าวอีก1ส่วนนะครับขุยมะพร้าว ช่วยให้ อุ้มน้ำได้ดีนะครับส่วนแกบก็ช่วยไม่ให้มันชื้นเกินไป ถ้า เราดูรากแล้ว มันไม่โอเคนะครับผมก็ คงจะ ปลูกต่อ <laughs> ลงปลูกอีกสัก3 เดือนนะครับแล้วก็มาดูกันอีกทีว่า เพียงพอหรือเปล่าครับ ผมว่า รอบนี้อาจจะยัง รากอาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับการเกาะหินนะครับ เราก็จะต้อง ปลูก ต้นเนี้ย กันต่อครับ อาจจะต้องหากระถางที่สูงนะครับอาจจะเดี๋ยวผมอาจจะใช้ขวดน้ำลิตร กลางปลูก รากยังไม่เพียงพอนะครับ รากยังมีลักษณะที่สั้นอยู่ รากยังสั้นอยู่ครับ พอสั้นอย่างเงี้ยเราไปปลูก ไปเกาะหิน เนี่ย อย่างเงี้ยมันไม่ถึงครับเดี๋ยวผมจะต้องเลี้ยงราก ให้ยาว อย่างน้อยก็คืบหนึ่งครับ กับพอดีหินนี้แล้ว เราค่อยปลูกกันอีกทีหนึ่งเนาะ ผมก็จะ เอารากที่ไม่ได้อยู่ตรงโคนนะครับเคลียร์ออกให้หมดก่อน จะให้เหลือราก ชุดที่ติดกับโคนนะครับ ส่วนชุดที่ไม่ติดกับโคนเนี่ยเราจะพยายาม เอาออกนะครับ อันไหนที่มันซ้อนกันอย่างเงี้ย ก็จะพยายามเอาออก ครับผมก็ใช้ขวดนะครับขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะครับ ผมก็ใช้ขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะครับแล้วก็เจาะรูให้เยอะๆเลยครับ เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็เจาะข้างๆด้วย รองพื้นก้นกระถางด้วย ใบก้ามปูนะครับที่ร่อนตัวที่ร่อนแล้วเราก็จะเป็นแบบนี้ ตัวที่เป็นตะกอนใหญ่ๆเราก็จะเอามารองก้นไว้นะครับ ต่อไปเราก็จะ ใส่ดินลงไปนะครับ เป็นดินใบก้ามปูล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมด้วย ปุ๋ยออฟโมโคสนะครับ เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับผสมลงไปในดินด้วย เพราะว่าช่วยนิดหน่อยนะครับช่วย ให้รากเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ อัดไปเลยนะครับ ไปเพิ่ม โอเคแล้วก็จะปลูกไม้ประมาณนี้ เราต้องหาลวดมายึดไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะ โคลงเคลงได้ ก่อนเราจะปลูกเราจะต้องกระตุ้นรากด้วยการตัด รากเราจะต้องกระตุ้นรากหน่อยนะครับก็คือเราจะต้องตัด ปลายราก เพื่อกระตุ้น ให้ รากมัน แตกดีขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ เราจะใช้ไม้ ทำให้ดิน แน่นขึ้นนะครับ ก็เอาไม้นะครับปัก ช่วยพยุงนะครับ ก็เอาลวด พันไว้นะครับ โอเค ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไปไว้ในที่ร่ม ลดน้ำลา B1 ทุกๆสัปดาห์นะครับ ขอแต่ง ประมาณนี้ เพื่อ ช่วยให้รากแข็งแรงขึ้นนะครับ อันนี้เราก็จะตี ยาวออกมา อีกนิดหน่อยนะครับ กิ่งนี้อีก2กิ่ง ตีซ้ายขวา โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ สูง ประมาณ เกือบๆจบน่าจะเรา40เซนนะครับ บอกก้อนหินอีก10เซนน่าจะเรา50เซนนะครับ จะเป็นไม้ทรงบัณฑิตนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับว่าต้นเนี้ยอีก ผมคาดว่าอีกสัก3เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ยกขึ้นมาดูรากดูนะครับว่า โอเคไหมนะครับ อีกสัก3เดือน ถ้า3เดือนรากโอเคนะครับ เราก็จะ มาถ่ายกันอีกทีหนึ่งตอนเกาะหินนะครับว่า จะมีเป็นลักษณะ อย่างไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ การเล่นบอนไซเรื่องต้นไม้อะไรเงี้ยคอมเมนต์ได้หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ